สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราปล่อยแพะนะคะ หลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ แพะแกะของเราก็เริ่มอิ่มแล้ว ตอนนี้เราก็จะทยอยเขาเข้าคอกเข้าฟาร์มนะคะ นี่ก็ออกมาไกลพอสมควรนะคะ อันตรายก็เยอะแยะนะคะ ตอนนี้ต่อแตนก็เยอะนะคะ ตามป่าไม้ นี้เราก็จะเอาเข้าคอกแล้วนะคะ ตอนนี้แพะแกะของเราก็อยากกินกระถินมากเลย อิ่มแล้วนะคะ แต่ละนาง ตอนนี้เราก็จะตะร่อมตะร่อมเข้าคอกกันนะคะ หลังจากที่เขาอิ่มแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น ต้นข้าวนะคะ ลูกข้าว พอได้เล็มกินรวงข้าวนะคะ ปีนี้น้ำดี กินจนท้องกลางเลยนะคะพุงกลางเลย เดี๋ยวเราก็จะทยอยเข้าคอก ตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราปล่อยตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ เราก็จะมาเสียเวลากับการปล่อยนะคะ ถ้าเราไม่ตัดกระถินให้ แต่เราก็ ไม่เหนื่อยมากนะคะ ไม่ต้องเก็บกระถินที่เขากินแล้วกระถินเก่ากระถินใหม่นะคะ อันนี้ก็ได้กินหลากหลายอย่างนะคะ แต่เราก็มาเสียเวลาในการเลี้ยงนะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ เมื่อก่อนเราจะปล่อยชั่วโมงสองชั่วโมง แต่อาหารต้องเยอะนะคะ ตอนนี้อาหารก็น้อย แล้วแพะแกะเราก็ติดนิสัยนะคะ ว่าเราปล่อยหลายชั่วโมง เหมือนไม่ค่อยรีบกินนะคะ ก็จะ เดินเดินวิ่งวิ่งไปทั่วนะคะ สำรวจไปทั่ว เมื่อก่อนเราปล่อยประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ เขาก็จะรีบกินนะคะ แพะแกะ แต่นี้เราเริ่มปล่อยเวลานาน เขาก็จะกินแบบ เห็นแปลงนี้ก็ไปคิดไปแปลงหน้าไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งกัน เมื่อก่อนจะรีบๆกินเพราะสักพักเราก็จะเอาเข้าคอกแล้ว วันนี้เราปล่อยตามใจใช้เวลานานนะคะ บุ้งก็เริ่มล่อยหลอแล้วนะคะ ลูกข้าวลูกน้ำก็ น้อยนะคะ นี่อะไรเนี่ย เด็กๆของเรา ไปไปไป จะเอามันเข้าไปฝั่งนี้นะคะ เพราะเราถังตั้งไว้นู่นฮะ เฮ้ย ยังไงก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาจะไปไปไวนะคะ แพะแกะ ถ้าตัวหนึ่งไปแล้วก็วิ่งเลยนะคะ หัวหน้ามันจะมีหัวหน้าเหมือนกัน ไวมากเลยนะคะวิ่ง แพะแกะเราก็จะอ้วนประมาณนี้นะคะแพะแกะไม่ได้ให้หัวอาหาร ไม่มีอาหารเสริมอะไรนะคะช่วงนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยแทะเล็มประมาณนี้นะคะ กระถินก็ ตัดลำบากนะคะที่ตัดรถลาเราก็ไม่ค่อยดีนะยังไม่ซ่อมรถไถค่ะ ก็จะยังไม่ตัดช่วงนี้ก็ จะขนขี้แพะขี้วัวไปใส่นานะคะ ดูแกะแม่นี้ค่ะอิ่มมาก ไวนะคะตัวนี้ไปไวเหมือนกันหัวหน้านะคะเนี่ย นำทีมนะคะ ตัวนี้ก็ขากำลังจะดีแล้วนะคะ ตะล่อมตะล่อมมันเข้าคอกนะคะ หลังจากที่เหนื่อยมากับการเลี้ยงแพะแล้วนะคะ ก็จะเอาเขาเข้าคอกแล้วอันนี้พวกจะเป็นพวกแม่สาวนะคะเนี่ย สาวท้องทุกตัวแล้วนะคะนมลงแล้วนะคะตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วนะคะ แพะบ้านๆคอกบ้านๆฟาร์มบ้านๆก็จะประมาณนี้นะคะแพะไม่ได้ให้หัวอาหาร แล้วก็เดินมากนะคะวันๆเดินหลายชั่วโมง เดินทั้งวันนะคะแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ แต่ไม่อ้วนมากแบบนี้นะคะ เริ่มอิ่มแล้วนะคะ <laughs> ดูแพะนะคะมันซนดูดูดู ดูมันชนลูกแกะนะคะ ซนมากเลย ไป พาท่านผู้ชมมาเลี้ยงแพะนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากมาย